สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้ำอยู่กับมิสเตอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนพพรครับ
ค่ะ
มิสเตอร์สวัสดีฮีโน่ซุ่นหลีเทพารักษ์ครับผม
ค่ะ วันนี้เราก็มีภารกิจสำคัญนะคะพี่นพรนะคะ
ครับ ครับ
เอ๊ะมิสเตอร์สวัสดีนี่คืออะไรคะพี่
ก็คือผู้ที่แก้ปัญหาทุกอย่างเกี่ยวกับรถบรรทุกครับผม
อ๋อ วันนี้เรา
เป็นที่ปรึกษาได้ทุกอย่างครับผม
โห ขอเรื่องเงินได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้โอ้โหจบแหละ
ยกเว้นเรื่องเงินนะครับผมกับเรื่องหัวใจโอ้ย
ห้ามนะคะ อ๋อ อุ๊ย
ไม่เอาเลย
ไม่เอาดีกว่า <laughs> ก็วันนี้เรามาพบกับสุดยอดนักแข่งของเรานะคะสุดยอดนักแข่ง
ครับ ครับ
HINO CONNECT นะคะ มาแนะนำการใช้งานรถบรรทุกที่ถูกวิธีอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย
วันนี้นะครับเราจะมาดูกราฟ HINO CONNECT นะครับผมผลสรุปต่างๆก่อนและหลังนะครับที่นิยมหรือมาติวกันนะครับผมหลังจากการติวแล้วผลดีขึ้นแต่ยังติดอยู่นิดนึงในเรื่องของการใช้ soft brake ผลที่แสดงออกมาครับผมก็คือตัวแดง
อ๋อ
หลังจากติวแล้วจะเห็นว่าตัวแดงหายไป
ครับผม
เหลือแต่ตรงนี้
ครับ
นิดเดียวณตอนนี้ก็คือในเรื่องของความเร็วหายไปหมดละ
หายไปแล้วใช่ไหมครับ
หายไปแล้วครับผม
ครับผม
และเลี้ยวกระทันหันก็หายไปแล้ว แล้วในเรื่องของการเบรกกระทันหันก็หายไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือในเรื่องของ soft brake นะครับผม การใช้ Engine Brake นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปในภาคปฏิบัติกัน ครับผม
สวัสดีค่ะพี่ออน เขาทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีครับ วันนี้จะมา training ครับ มา training ติดตรงที่การใช้ในเรื่องของ soft brake ครับ หรือ Engine Brake วันนี้เราก็จะมาลงสนามจริงเลย มาจับมือดึง soft brake กันเลยครับ
อ๋อ นี่นะคะ สวัสดีค่ะพี่นิยม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะตื่นเต้นไหมคะนี่
เริ่มเลยครับ
โอเคเดี๋ยวน้องน้ำขึ้นทางซ้ายเลยจ้า
ถ่ายละ
เพราะทุกทีเหมือนพี่นิยมบอกว่าพี่นิยมใช้ Engine Brake ตอนจะเข้า เพราะฉะนั้นเราเหยียบคลัตช์ด้วย
ก็เลย
มันก็เลยบางครั้งเอ้า สรุปทำงานหรือไม่ทำงานเราก็จะอาจจะไม่รู้แล้วก็เราก็เหยียบเบรกก่อน
อ๋อใช่ใช่ ครับ
ก็เท่ากับว่า Engine Brake เราไม่ได้ใช้งานเลย กลายเป็นว่าใช้เบรกเต็มๆเหมือนเดิม หลังจากนี้เทคนิคจะประมาณนี้ ออกตัวเกียร์หนึ่งทุกครั้งนะครับ ออกตัว
ครับ
อันนี้เหมือนผมจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมฮะ
เลี้ยวซ้ายข้างหน้า
ตอนนี้ผมยกคันเร่งแล้วก็ดึง ปื๊ดดึงแล้ว
ดึงแล้วตอนนี้ก็คือ
ดึงแล้วผมก็ปิด แล้วก็ตบไฟเลี้ยวซ้าย ตอนนี้ผมเริ่มชะลอรถเสร็จแล้ว
ครับ ถ้าดึงแบบนี้แสดงว่า
เนี่ยครับ
เพราะเบรกทำงาน
ใช่ คือหลักๆเขาจะลดภาระในการ ใช้เบรก
ใช้เบรก
หรือเวลาถนนลื่นนะครับผม ถนนลื่นฝนตกๆอยู่ เราก็ใช้ตัวนี้เป็นหลักเลย ไม่ได้แตะเบรกเลย
ครับ
อันนี้ก็ปล่อยไปตาม
ก็คือเราไม่ได้ใช้เบรกแล้ว
ใช่
เราใช้เครื่องยนต์ช่วยเบรกตอนลง
ครับ
เดี๋ยวให้พี่นิยมลองขับดู
โอเค
ได้ครับผม
ครับ
ต้องลองดูก่อนนะครับ
ครับ ถ้าเบรกจะเห็นผลก็ความเร็วนิดนึงครับผมแล้วก็ดึง
ต้องมีความเร็วนิดนึง
ครับ เท้าอย่าคาคลัตช์นะครับผม
ต้องปล่อยมาเลยฮะ
ปล่อยเลย เกียร์3ก็ได้ครับผม3เลย เท้าอย่าคาคลัตช์ผมใกล้ถึงดึงเบรก soft brake เลยยกคันเร่ง
แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ ทำ step
แล้วก็ปิดช็อคเบรก
ปกติเลยใช่ เราจะรู้สึกว่าเบรกเราแทบจะไม่ได้ใช้เลย ใช่ไหมฮะ
ครับผม
บางครั้งที่เขาใช้ทางชันกันนะครับ ทำให้เบรกไม่ไหม้แล้วก็ ควบคุมรอบเครื่องยนต์ครับ
ก็ถือว่า
ครับ
ได้ยินเสียงช็อคเบรก ทำงาน
<laughs> ไม่เหมือนทุกทีใช่ไหมฮะ
ใช่
หายไปเลย
ใช่
ที่ว่าไม่ทำงานน่ะน่าจะเกิดจากการเหยียบคลัตช์ พอเหยียบคลัตช์ปุ๊บเครื่องยนต์มันไม่ได้ตัดครับผม หมายถึงระบบมันตัด engine brake ออกไป
ครับ
ครับเครื่องยนต์เลยไม่ได้ช่วยในการชะลอความเร็วครับผม
น่าจะเป็นที่ผมเปิดช็อคเบรกแล้วก็ผมเหยียบคลัตช์ด้วย
ครับ ใช่
คราวนี้ก็คือเปิดช็อคเบรกก็คือประคองแค่เบรกเฉยๆแล้วก็พอถึง
ใช่ก็แตะเบรกแล้วก็ปล่อยแตะเบรกแล้วก็ปล่อยครับ
แล้วพอเราจะเหยียบคลัตช์เราก็ปิดช็อคเบรก
ใช่สองอย่างนี้มันจะสัมพันธ์กันสลับกันนะครับผม
อ๋อเหยียบคลัตช์
ดึงเสร็จแตะเบรกก็ได้ครับผม
อ๋อได้ครับผม
ครับ โอเคประมาณนี้ครับผม
ครับผม
ประมาณนี้ค่ะ
ครับงั้นวันนี้
วันนี้เข้าใจถ่องแท้เลยเดี๋ยวรอดูครับผม
ครับ ครับ
เราดูว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า
อันแน่
คือไม่อยากจะคุยครับไม่อยากจะคุย
แน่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 
ยังไงก็
ฝากไว้ด้วย
ครับผม
<laughs> โอเคงั้นวันนี้ลาไปก่อนครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไงปีนี้เฮนจิสึที่หนึ่งแน่นอนครับผม
เย้